สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทนะครับในศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับทำการแข่งขันกันในวันเสาร์นะครับที่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเวลา สิบห้านาฬิกานะครับหรือว่าสามโมงเย็นตรงนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทนะครับในศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับมาฝากแก่แฟนทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี เค สอง สี่ พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี แอท พี เค สอง สี่ ครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่ ศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับ ชกขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเวลา สิบห้านาฬิกาตรงนะครับณเวทีจิตเมืองนนท์ครับหยกขาวบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดนะครับผ่านช่องเก้านะครับ พี พี ที วี เอช ดี ช่องเก้านะครับมาให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทางบ้านด้วยนะครับสัปดาห์นี้ก็จะมีมวยให้ลุ้นกันหนึ่งรอบนะครับก็คือศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับเพราะว่าศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับงดทำการแข่งขันหนึ่งสัปดาห์นะครับเนื่องจากว่าตรงกับวันแม่แห่งชาตินะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งเลยนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับของศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือภูดาวออโต้อาวันนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแสงเพชรเล็กเอ็มเอกชาตินะครับพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับภูดาวนี่มา หนึ่งร้อยสองจุดหนึ่ง ลดจุดหนึ่งส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแสงเพชรเล็กนะครับมาหนึ่งร้อยสองปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่ที่ความสูงความยาวนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับภูดาวจะดูเหลื่อมๆนะครับภูดาวนี้ก็เป็นนักชกจากจังหวัดจันทบุรีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกสวนนะครับมีทางด้านบังหมัดฟาอิฟลูกสวนนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับเพชรครบเครื่องนะครับตีนหน้าแรงวงในคว้าคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับก็ชนะรวดทั้งสามไฟฟอร์มสดเลยนะครับล่าสุดนี้ชนะน็อกยกที่สามนะครับแบ็กกันไก่ศิรภพบ็อกซิ่งที่เวทีราชดำเนินสามฟอร์มล่าสุดนี้จะชกอยู่ที่เวทีรังสิตสองไฟแล้วแล้วก็ล่าสุดนี้ชกราชดำเนินนะครับก็ถือว่าเคลื่อนไหวที่เวทีเมืองกรุงเป็นประจำต่อเนื่องแล้วก็ฟอร์มสดเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแสงเพชรเด็กนี้เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์หนุ่มน้อยนะครับมีทางด้านหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่สมนึกพัฒบุรีนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาเช่นเดียวกันนะครับฝีมือครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดแรงนะครับวงในไล่แขนปั้มตีรุนแรงหมัดศอกคมนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี่อาจจะดูเป็นรองนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟนะครับล่าสุดนี้แพ้น็อกยกที่สามให้กับปอเช่เกียรติทรงฤทธิ์นะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครับ ฟอร์มชนะก่อนหน้านั้นก็สองฟอร์มก่อนหน้านั้นก็ชนะรวดทั้งสองไฟต์นะครับแต่ว่าเป็นการชกที่จังหวัดสงขลาบ้านเกิดแล้วก็ที่ภูเก็ตอีกหนึ่งไฟต์นะครับก่อนหน้านั้นก็จะเคลื่อนไหวแถบเวทีภูธรแถบบ้านเกิดนะครับล่าสุดนี้เข้ามาโชว์ฝีไม้ลายมือที่เวทีเมืองกรุงที่เวทีจิตรเมืองนนท์ก็สะดุดแพ้น็อกยกสามให้กับปอเช่ไปนะครับสามฟอร์มหลังสุดก็มีชนะสองสะดุดแพ้หนึ่งนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี้ก็เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับจะดูดีกว่าเรื่องฟอร์มการชกนิดๆนะครับแล้วก็ชื่อเสียงที่เวทีเมืองกรุงก็ดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าสามฟอร์มหลังสุดนี้ชกที่เวทีรังสิตสองไฟต์แล้วก็ราชดำเนินหนึ่งไฟต์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นมวยเก่งจากเวทีภูธรนะครับสองไฟต์หลังสุดที่ชกที่เวทีภูธรชนะรวดเลยนะครับแต่พอเข้ามาโชว์ฝีไม้ลายมือที่เวทีเมืองกรุงก็สะดุดแพ้เลยนะครับก็ดูว่ากระดูกที่เวทีเมืองกรุงของทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับ เลทหลังจากชั่งนะครับหมายแรกนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับภูดาวออโต้อาร์วันนะครับเป็นต่ออยู่ในราคา สิบเอ็ดต่อแปด ครับ คู่นี้ก็ยังชอบอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับภูดาวออโต้อาร์วันนะครับฟอร์มสดกว่านิดๆแล้วก็ชื่อเสียงที่เวทีเมืองกรุงก็ดูว่ามาก่อนนะครับเพราะว่าชกเคลื่อนไหวที่เวทีเมืองกรุงเป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชนะแสงเพชรเล็กเอ็มเอกชาตินะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับเลทหลังชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับภูดาวออโต้อาร์วันเป็นต่ออยู่ในราคา สิบเอ็ดต่อแปด นะครับก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับภูดาวออโต้อาร์วันครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือปืนบูมเด็กเซียนนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับอสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงปืนนี่มา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่ ลดไป สองจุดสี่ เลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นนักมวยที่ลดน้ำหนักเยอะที่สุดในรายการนะครับแต่ก็ถือว่าลดไม่นานนะครับเหยียบตาชั่งสองรอบก็ผ่านเลยนะครับเหยียบตาชั่งรอบแรกนี่ก็ ยังติดอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับรอบสองก็ผ่านแล้วนะครับแต่ว่าถือว่าลดน้ำหนักเยอะที่สุดในรายการนะครับคู่นี้ถ้ามีราคาก็แนะนำให้ดูชกการดูการชกบนเวทีประกอบก็ถือว่าทางด้านปืนมาน้ำหนักค่อนข้างจะเกินอยู่พอสมควรแต่ก็ลดไม่นานนะครับลดไม่นานแล้วก็ชกช่วงบ่ายๆแก่ๆนะครับก็น่าจะฟื้นทันนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับอสูรน้อยนี่มาน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดหก ขาดไปจุดสี่นะครับคู่นี้ความสูงความยาวก็ทางด้านฝ่ายแดงจะสูงกว่าร้อยกว่านะครับ ฝ่ายแดงนะครับปืนนี่เป็นนักชกจากนครราชสีมานะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยบูมเด็กเซียนนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับมีทางด้านเสี่ยบูมนะครับอภิปรัชเลิศลักษณ์ชีวกุลนะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องเขาในเหนียวนะครับเปิดเกมเตะหนักต่อยแรงขวางหน้าแทงนะครับหมัดศอกคมฟอร์มสดเลยนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้ชนะรวดทั้งสามไฟต์เลยนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนสิงห์พยัคฆ์สอตระกูลสิงห์นะครับที่ศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับก่อนหน้านั้นก็ชกสองไฟต์ก่อนหน้านั้นก็ชกที่ศึกเก้ามวยดีวิถีไทยตลอดเลยนะครับแล้วก็โชว์ฟอร์มสวยชนะรวดมาทั้งสามไฟต์ที่เวทีแห่งนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นพระเอกแห่งศึกเก้ามวยดีวิถีไทยไปแล้วนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับอสูรน้อยนี่เป็นนักชกจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับก็รับราชการเป็นทหารนะครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่กองทัพภาคที่สามที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับมีทางด้านลุงเพชรเพชรเจริญนะครับกิ่งไผ่กอศักดิ์ลำพูนนะครับสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทบู๊เปิดเกมนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงนะครับเจาะยางขว้างกระจกนะครับเป็นประเภทอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายนะครับวงในปล้ำตีรุนแรงนะครับเป็นมวยเก่งเวทีภูธรอีกหนึ่งคนนะครับ สามฟอร์มล่าสุดนะครับก็มีชนะสองแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนยอดชันชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับในศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นก็จะชกอยู่ที่ภูธรนะครับแถบบ้านเกิดนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็สุโขทัยนะครับแต่ก็มีแพ้บ้างชนะบ้างนะครับล่าสุดนี้เข้ามาโชว์ฝีไม้ลายมือที่เวทีเมืองกรุงศึกเก้ามวยดีวิถีไทยก็ถือว่าโชว์ฟอร์มสวยเลยนะครับชนะคู่ต่อสู้มานะครับโดยชนะคะแนนยอดชันชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวไปที่ศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี่ทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับแล้วก็คุ้นหน้าคุ้นตากับแฟนมวยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าชกอยู่ที่เวทีแห่งนี้ศึกนี้ด้วยนะครับศึกเก้ามวยดีวิถีไทยตลอดเลยแล้วก็ชนะรวดเลยนะครับแฟนมวยก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาไปแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นพระเอกแห่งศึกเก้ามวยดีวิถีไทยด้วยนะครับเลทหลังชั่งนี่เปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเลยครับหมายแรกเป็นเปิดอยู่ที่บูมนะปืนบูมเด็กเซียนนะครับเป็นต่ออยู่ในราคาสามต่อสองนะครับคู่นี้ก็ยังมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับปืนบูมเด็กเซียนนะครับน้ำหนักอาจจะมาเกินค่อนข้างอยู่เยอะอยู่พอสมควรแต่ก็ถือว่าลดไม่นานนะครับเหยียบตาชั่งสองรอบก็ผ่านนะครับแล้ววันนี้ดูได้สูงได้ลอยกว่าด้วยนะครับแต่ถ้ามีราคาก็แนะนำให้ขยับขยายบังทุนกันด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นนักมวยที่ลดน้ำหนักเยอะที่สุดในรายการแต่ลดไม่นานนะครับผมมองว่าน่าจะฟื้นทันครับเลทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับปืนบูมเด็กเซียนเป็นต่ออยู่ในราคาสามต่อสองนะครับก็ยังมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับปืนบูมเด็กเซียนนะครับมีราคาแนะนำให้บังทุนด้วยครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรกฤษดาพักยก ที เอช ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรจ้องจอมบอลมหาชัยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรกฤษดามาหนึ่งร้อยยี่สิบสองลดหนึ่งปอนด์นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรช่องจอมนี่มาหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับขาดไปถึงหนึ่งปอนด์เลยนะครับก็ถือว่าน้ำหนักมาไม่ค่อยสวยนะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรกฤษดาลดน้ำหนักสองปอนด์นะครับแต่ลดไม่นานนะครับเหยียบตาชั่งครั้งที่สองก็ผ่านเลยนะครับก็ถือว่าน่าจะเป็นน้ำหนักปล่อยๆมาจากค่ายนะครับถือว่าลดไม่นานนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่มาน้ำหนักขาดนะครับก็ถือว่ามาไม่ค่อยสวยนะครับ คู่ที่ความสูงความยาวนี่ก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรกฤษดาจะดูเหลื่อมๆนิดๆด้วยนะครับเพชรกฤษดานี่เป็นนักชกจากจังหวัดพิจิตรนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่โรงเรียนกีฬาพิษณุโลกนะครับมีคุณวุฒิชัยชาวนานะครับหรือว่าโอสันปะเลียนนะครับเป็นผู้จัดการนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องนะครับเตะขาเจาะยางนะครับเข่าในนะครับขวางแทงยัดไส้แรงบู๊ดุดันนะครับเก๋ากระดูกดีเลยนะครับสามฟอร์มล่าสุดก็แพ้หนึ่งไฟแล้วก็ชนะสองไฟนะครับล่าสุดนี้ก็ชนะน็อกยกที่สามตองเอก่อกัมปนาทในศึกเก้ามวยดีวิถีไทยไว้นะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรช่องจอมเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ววังพรมนะครับที่จังหวัดนครปฐมนะครับมีทีมงานบอลมหาชัยนะครับให้การสนับสนุนอยู่นะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องสัตว์แข้งต่อยหมัดล็อกพัดดีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันนะครับกระดูกดีแต่ว่าหยุดไปนานนะครับหยุดเรือเวทีไปประมาณเกือบเกือบสิบเดือนเลยนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟนะครับล่าสุดนี่แพ้คะแนนเพชรทวีศักดิ์สอสาสอหมื่นยิมนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับก็ไฟนั้นชกไว้เดือนกันยายนปีหกห้านะครับปลายปีที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าหายแล้วก็เรือจากเวทีเมืองกรุงไปเกือบเกือบสิบเดือนนะครับไฟนี้น่าจะเป็นไฟแรกนะครับในการกลับมาเยือนเวทีเมืองกรุงอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ร่างกายผมดูว่าน่าจะยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับเพราะว่าเรือเวทีไปนานนะครับวันนี้ก็น้ำหนักมาไม่สวยขาดไปเยอะด้วยนะครับผิดกับทางด้านฝ่ายแดงนะครับที่ฟอร์มหลังสามฟอร์มหลังนี้ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่า ได้ชกเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่านะครับผมดูว่าการยืนระยะท้ายๆน่าจะมั่นคงกว่านะครับ เลทหลังจากชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเพชรกฤษดาพักยก ที เอช เป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสี่นะครับวันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรกฤษดาพักยก ที เอช นะครับดูว่าน้ำหนักอาจจะมาลดมาเยอะนะครับแต่ว่าลดไม่นานนะครับเหยียบตาชั่งครั้งเดียวก็ผ่านเลยนะครับก็ถือว่า ร่างกายดูดีกว่าด้วยเพราะว่าเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องสม่ำเสมอถึงแม้ว่าจะมีสะดุดแพ้บ้างชนะบ้างแต่ก็ได้เคลื่อนไหวเป็นประจำเลยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ชื่อมวยดีนะครับเคยปะทะมาแล้วทั้งเพชรเพชรทวีศักดิ์นิวเคลียร์นะครับมะเฟืองนี่ปะทะมาหมดแล้วนะครับแต่ว่าเรือเวทีไปเกือบเกือบสิบเดือนดูว่าไฟนี้น่าจะร่างกายอย่างไม่เข้าที่เข้าทางนะครับชอบไปที่ไฟแดงนะครับเพชรกฤษดาพักยก ที เอช นะครับเลทหลังชั่งเป็นต่ออยู่ในราคาห้าต่อสี่นะครับก็ชอบไปที่ไฟแดงนะครับเพชรกฤษดาพักยก ที เอช ครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือปานมงคลพักยก ที เอช นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับร้อยปอนด์พยัคฆ์อรุณนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ต่อหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ส่วนฝ่ายน้ำเงินต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นะครับฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินหนึ่งปอนด์นะครับเพื่อความเหมาะสมนะครับ คู่นี้นะครับเมื่อเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับปานมงคลต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดมา หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดหก ลดจุดหกส่วนฝ่ายน้ำเงินร้อยปอนด์ต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าก็มาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับปาดหัวตัวเท่า ฝ่ายแดงนะครับปานมงคลนี่เป็นนักชกจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ ซี เอ็ม เอ Academy นะครับมีทางด้านคุณวุฒิชัยชาวนานะครับหรือโอสันปาเรียนนะครับเป็นผู้จัดการเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องสูงยาวสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันหมัดศอกคมนะครับสามฟอร์มล่าสุดนี้ก็ชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟนะครับล่าสุดชนะคะแนนเฮาดงนงรักกุ้งเผาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับร้อยปอนด์นี่เป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยสิทธิ์ยอดธงนะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับมีทางด้านกองเดชพยัคฆ์อรุณนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทฝีมือครบเครื่องนะครับเตะหนักต่อยแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับหมัดศอกคมนะครับเก๋ากระดูกดีนะครับแต่ว่าดูว่าการเคลื่อนไหวร่างกายดูไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับแต่ว่าวันนี้ได้เปรียบน้ำหนักหนึ่งปอนด์นะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับมีชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนเทพเทพมังกรไฟเตอร์มวยไทยที่เวทีราชดำเนินนะครับก็เดือนกุมภาพันธ์ปีหกหกประมาณ ต้นปีที่ผ่านมานะครับไฟนี้ก็ถือว่าหายไปประมาณหกเดือนนะครับก่อนหน้านั้นก็แพ้น็อกยกห้าเกียงไกรเพชรยินดีอะคาเดมี่ที่ที่เวทีรังสิตเดือนตุลาคมปีหกห้าปลายปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็หายไปสี่เดือนนะครับกลับมาก่อนหน้านี้ก็ชนะคะแนนเทพมังกรแล้วก็เรือเวทีไปอีกหกเดือนนะครับผมดูว่าการเคลื่อนไหวร่างกายไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับมีชกแล้วก็หยุดแล้วก็ชกต่อดูว่าร่างกายน่าจะดูเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงปานมงคลนะครับที่ชกเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่านะครับถึงแม้ว่าวันนี้จะต้องแบกน้ำหนักหนึ่งปอนด์ก็จริงนะครับแต่ผมดูว่าร่างกายของทางด้านฝ่ายแดงนะครับปานมงคลพักยกที่เฮดจะดูดีกว่านะครับแล้วก็ต่างศึกต่างสายด้วยนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับปานมงคลนี่ก็จะชกอยู่สายศึกจิตเมืองนนท์เป็นประจำอยู่แล้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับร้อยปอนด์ช่วงหลังๆก็จะชกที่ศึกเพชรยินดีนะครับชกอยู่ที่เวทีรังสิตแล้วก็เวทีราชดำเนินซะส่วนใหญ่เลยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นทีมเยือนนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับฝ่ายแดงจะเป็นเจ้าบ้านนะครับ เลทหลังจากชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงปานมงคลพักยกทีเฮดเป็นต่ออยู่ในราคา สิบเอ็ดต่อแปด นะครับวันนี้ก็ยังมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับปานมงคลพักยกทีเฮดร่างกายดูดีกว่านะครับเจ้าบ้านเจ้าถิ่นหน้าเสือบรรยากาศดูได้เปรียบด้วยวันนี้น่าจะเอาชนะร้อยปอนด์นะครับพยัคฆ์อรุณไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการนะครับเลทหลังชั่งเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงปานมงคล สิบเอ็ด แปด มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับปานมงคลพักยกทีเฮชครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบหลังชั่งนะครับของศึกเก้ามวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเรทเปิด สิบเอ็ด แปด อยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับภูดาวออโต้ อาร์ วัน ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับภูดาวออโต้ อาร์ วัน นะครับก็ดูว่าชกที่เวทีเมืองกรุงเป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่านะครับกระดูกที่เวทีเมืองกรุงดูได้เปรียบครับคู่ที่สองนะครับเรทเปิด สามสอง อยู่ที่ฝ่ายแดงปืนบูมเด็กเฟียนเด็กเซียนนะครับฟอร์มสดเลยแล้วก็ชกที่ศึกเก้ามวยดีวิถีไทยเป็นประจำนะครับเป็นพระเอกของศึกเก้ามวยดีวิถีไทยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้น้ำหนักอาจจะมาลดเยอะอยู่พอสมควรนะครับแต่ก็ลดไม่นานนะครับแต่วันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับปืนบูมเด็กเซียนราคาหลังชั่งนี่ก็เป็นต่ออยู่ในราคาสามต่อสองแต่ถ้ามีราคาก็แนะนำให้บังทุนด้วยนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับปืนบูมเด็กเซียนครับ คู่ที่สามครับรองคู่เอกเลทเปิด ห้าสี่ ที่ฝ่ายแดงเพชรกฤษดาพักยกทีเฮชครับก็ยังมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรกฤษดาพักยกทีเฮชนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรช่องจอมวันนี้น้ำหนักมาไม่สวยน้ำหนักขาดแล้วก็ไฟล่าไฟล่าสุดที่ชกไว้ก็เดือนกันยายนปีหกห้าปลายปีที่ผ่านมานะครับไฟนี้ก็เรือเวทีไปเกือบเกือบสิบเดือนนะครับดูว่าร่างกายของทางด้านฝ่ายแดงดูดีกว่านะครับเลทเปิด ห้าสี่ ที่ฝ่ายแดงเพชรกฤษดามองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรกฤษดาพักยกทีเฮชครับ คู่ที่สี่นะครับเรทเปิดสิบเอ็ด แปดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับปานมงคลพักยกทีเฮดนะครับก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับปานมงคลพักยกทีเฮดนะครับเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องเลยนะครับก็ดูว่าร่างกายดูดีกว่าแล้วก็เป็นเจ้าบ้านด้วยนะครับเพราะว่าชกอยู่สายศึกแห่งนี้อยู่แล้วทางด้านฝ่ายน้ำเงินชกไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับมีชกแล้วก็หยุดไปสี่เดือนแล้วก็ชกแล้วก็หยุดไปหกเดือนดูว่าร่างกายไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าชกไม่ต่อเนื่องไม่สม่ำเสมอแล้วก็วันนี้เป็นทีมเยือนด้วยเพราะว่าเดิมทีจะชกอยู่สายศึกเพชรยินดีนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับปานมงคลพักยกทีเฮดนะครับเรทเป็นต่ออยู่ในราคาสิบเอ็ดต่อแปดนะครับและสำหรับมวยรักมวยชอบหนึ่งตัวก็มองไปที่คู่ที่สี่นี้เลยนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับปานมงคลพักยกทีเฮดครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งนึงนะครับเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับก็ขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปอาจจะแพ้มวยเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้มวยเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยนะครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ